สวัสดีค่ะ ณัฐนรี นิลวงศ์จากบริษัท Greener Consultant จำกัด วันที่บันทึกวิดีโอคือวันที่ สี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา ด้านหลังนี้จะเป็นที่ตั้งของโครงการ C2 by อัศการ ของบริษัทอัศการจำกัด สภาพพื้นที่โครงการในปัจจุบันเป็นพื้นที่รกร้าง ไม่มีสิ่งปลูกสร้างหรือดำเนินการปรับพื้นที่แต่อย่างใด
โครงการตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหง แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ระหว่างซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบหกทับหนึ่ง และซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ทางเข้าออกของโครงการเป็นถนนภาระจำยอม โฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเก้า เลขที่ดิน สามสองศูนย์หก และโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าห้า เลขที่ดิน สามสี่ศูนย์เก้า ซึ่งมีความกว้างถนนประมาณ หก เมตร เชื่อมกับถนนรามคำแหงบริเวณด้านหน้าโครงการ โครงการเป็นโครงการอาคารอยู่อาศัยรวม สูง หก ชั้น ความสูง สิบแปดจุดเก้า เมตร จำนวน สิบสี่ อาคาร ตั้งอยู่บนโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสาม เลขที่ดิน สามสองศูนย์สาม โดยโครงการมีเนื้อที่ดิน สี่ ไร่ สาม งาน เก้าสิบหกจุดหนึ่ง ตารางวา หรือ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่จุดสี่ ตารางเมตร เส้นทางคมนาคมสายหลักของโครงการ คือ ถนนรามคำแหง ลักษณะทางกายภาพของถนน มีความกว้างเขตทางประมาณ ห้าสิบ เมตร ช่องจราจรฝั่งขาเข้า สาม ช่องจราจร และฝั่งขาออก สาม ช่องจราจร ซึ่งบริเวณใกล้เคียงโครงการ มีถนนสายหลักที่สามารถเชื่อมกับถนนรามคำแหงได้ สาม เส้นทาง คือ จากถนนร่มเกล้า เข้าสู่ถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้า จากวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก เข้าสู่ถนนรามคำแหงฝั่งขาออก และจากถนนมีนพัฒนา เข้าสู่ถนนรามคำแหงฝั่งขาออก บริเวณด้านหน้าทางเข้าออกของโครงการ มีสถานีรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้ม คือสถานีเคหะรามคำแหง ซึ่งจะก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้ใช้ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มุมมองจากโครงการด้านทิศเหนือ ด้านขวามือคือโครงการอัศกาญซิตี้เฟสหนึ่ง และด้านซ้ายมือคือถนนภาระจำยอม ซึ่งเป็นทางเข้าออกของโครงการ จะเชื่อมต่อกับถนนรามคำแหงบริเวณด้านหน้าโครงการ มุมมองจากโครงการด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ทั้งสองฝั่งจะเห็นเป็นบ้านแถวขนาดความสูงสองชั้นตลอดแนวพื้นที่ดินโครงการ มุมมองจากโครงการด้านทิศใต้ สภาพปัจจุบันเป็นพื้นที่รกร้างไม่สามารถเข้าถึงได้ ที่ปรึกษาจึงได้นำเสนอมุมมองจากมุมสูง พื้นที่ติดโครงการด้านทิศใต้ เป็นลำรางสาธารณประโยชน์ ถัดไปคือที่ดินบุคคลอื่น และถัดไปคือคลองลำบึงขวาง ซึ่งลำรางมีทิศทางการไหลจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก และจะไหลไปรวมกับคลองลำบึงขวาง